ท่านในเมียน
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ โอ้ย
เบามาเด้อกินข้าว
มาเด้อครับกินข้าว
คนเด็ดเรื่องกินขาห้องมากิน
ขนมจีนมีไหมล่ะของชอบนะ
อ่า คนน่ะ
หนูชอบชอบ
บ่แม่นบ่แม่นมากินก่อนแล้วเนาะ
เอาเดี๋ยวมันกินพ่อพี่ซอยเงี้ยอยู่หันนี่
บัวหันมาอยู่แต่ผมว่าทันได้เบิ่ง
เออ
อืม
อยู่ในตูดแล้วบอขี่ขี่รถกาอยู่ได้เห็นเราอยู่รถมาอะไรอยู่
อ่า
เราไปหา
เตรียมหา
ขอวัดกินเออนั่นแหละนั่นเด็กที่เราไปหาขอขอวัดกิน พี่ก็เลยเอาเงินพี่ก็บ่มีนะบาทแกมาได้หาหน่อยพี่เอาแล้วเลย เจ็ดร้อยห้าสิบพี่ก็เลยใส่ของพี่ว่าไปไปหาเอามาแล้ว
เป็นอะไรกันบุญกันไป
แม่หาได้อยู่
อยากนั่งนี่ไหม
กินไม่ได้บุญนะ
บ่
ไปยังทุกที่หมอ
ใส่ โอ้ผมเป็นหยังนี่กินตัวนี้เห็นเบิดก่อนนี่ อืมต่อเติม
ต่อ
นี่แหละครับเงินมาไล่ได้มาไล่หลาย
บอกเงินแม่
ได้หลายๆอย่างที่พวกคอยคอยได้ ได้มากกับใส่ไฟว่าเป็นที เกิดขึ้นกันในบัญชีกับเกี่ยงคือบัญชีเลย
อืม อืม อืม
เรียนโอ้ถ้าหลักกี่เดือนแล้วที่หา
ไก่เปื่อยดีครับ
แกอีก
ยังสูเลย
อืม
มีเวลามานั่ง
ใช้น้ำกันหมด
เนี่ย
นี่ปลา ปัดถั่ว
เอากูมาหอยกับสแต็กด้วย
ขอว่าจิลดน้ำหนักเนี่ยนี่
เดี๋ยวจะหมด
มีว่าบางปันเยอะเยอะ
น้ำยาปลา จีนมันก็ได้ พี่บักเปลือกน้ำยาปลาเท่าไหร่ ออรี่
งูบ่
วันนี้ต้มไก่ฮะ
ผมกดมันไหลไปกินข้าวสองสามเทื่อ
อยู่แต่
นี่ของมาก
อยู่บ้านแพง
บ่
จีนยาปลา
อยู่งานน่ะ นอนอยู่
เป็นสิบ
อืม
แต่ย้อนไม่รู้กินได้เลยเนาะ
นั่นมันเป็นรถหุ่น
ตกงามขึ้นมานำอีกกด
ก็คือว่าพุ่ง
อืมของแล้วมีข่อยเฮ็ดได้ผู้เดียวจังว่า คนเฮ็ดนำข่อยบ่ได้ดอก ลดน้ำหนัก
เดี๋ยวเลยเมื่อสั่นเขาแบบเยอะแค่ไหน
อืมน้องกิน
อยากเอาโอเคคลิปนี้เราก็มีครับไปพอกันในคลิปต่อไปนะครับ อ่าสวัสดีพี่น้องคลิปที่สองครับผม รับผมได้ก็คลิปนะ บ่ไล่ค่ะเย็ดคลิป
ผมมีอะไรไป
มือสองเงินเขาบ่ได้ออกคลิปว่าคุณไม่ไล่
อืม
บอกได้ทายคลิปย่ายบอกได้ทายหูคือ
พี่ไล่สดไปพอดีแต่บอกผูกกำลังถ่ายอยู่
อืม
พี่ตัวไอ้ตัวอยู่รถมาผู้น้อยๆซะละ
แล้วมันไม่แห้งเหรอ
บ่มีว่างใส่ของอยู่
เอาขึ้นมาเถอะ
กดส่งให้ไหม
อ้า
มุดอันมุดอันไม่ถืออยู่มันปะ
ขอบ
อืมมุดอันเก่าพูนมันให้เลี้ยวขวาไปพูน
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แมน
มันบอกได้ว่าบ่กดก็เลี้ยวไป
ตาเรียม
มันกำลังสีเดียวผมตื่นพอดี
บ่
ผมก็นอนเง่าเลยบ่รู้เรื่อง
เมื่อคืนกับบ่เมื่อคืนนี่บ่ได้ไปแพร่หอนเงินบ่ได้ไปถ่ายหอดคลิปอุ้งอิงบ่ได้มาถ่ายคลิปหาแพง
นี่นอนหลับ
รับเชิด
ผมก็ละผมบ่ได้ออกไปแพ้เรื่องกัน
เรามาถึงพกกันได้ผลเนาะทางแพร่
อืม
ฉันตื่นมาพระเยโจอัน ร้องเพลงอันเอียงก่อนออกไปแพร่บุญแล้วโอ้กูเชิดกูนอนพอ
อืม
โอ้โห
ปัดโธ่ อันนี้
แล้วว่าไปอยู่
โอ้น้ำยาข้าวปุ้น น้ำยาข้าวปุ้นอันนี้ต้มไก่
กินยาแก้แพ้แล้วกินเลย
ต้มไก่ใส่สมุนไพร
พูดเอาน้ำไม่ใช่อีกนะ มันไกล
ขึ้นน้ำ
เป็นแบบอุ้ยเนาะ อุ้ยหาเลย
นี่
เหมือนเขาจะมาขายลอตเตอรี่
นำเข้าไป
ขายเลย
ขอบคุณค่ะอีเจม มาทำไมมึงอ่ะ ทำไมขี่รถบัส
รถบัสกับรถบัสก็บอกมันว่ามาขึ้นมาขึ้นรถบัสทำไม
มาทำไม
รถบัสก็ไล่เขาหนีแต่อีต้นหาย
ครับเขาไปของเขาเลย
รถบัสก็ไล่มันหนี ได้ครับผมไว้เบิ่งคลิปต่อไปแล้วกันนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเราจะไป บ้านขวัญชยางกูลกันนะครับ
ขวาขวา ขวาเราไปซ้ายข้างวัด นี่ ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกห้าร้อยเมตร
ห้าร้อยเมตร
ทางเข้าบ้านขวัญเชียงกุลครับ เดี๋ยวเบิ่งแต่ทางเข้าบ้านเลยไป ตรงมีอีกตรงมีอีกตรงมีอีก
ตรงเลยแม่นบ่ เอื้อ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 
โซเฟอร์ก็ได้ได้ด่าไปดิพี่น้อง
สาวน้อย
มาขี่รถเร็ว เลี้ยวซ้ายนี่ข้างหน้า
ใช่นี่
ลงอีกหน่อยหนึง ว่าแม่นหมองนี้ดอก
แน่ มองนี่ละเขาว่า
บอก นะ
ใช่นี่ละ
เออใช่นี่กูเห็นมันสะแงกแงกลงมาจังซั่นเนาะ ข้างหน้าก็สิบ่เลี้ยวได้อยู่ติพี่มันสิมีซอยบ่
บ่มี
กูโทรมาก่อน ฮัลโหล ใกล้ฮอดแล้วนี่กำลังเลี้ยวเข้าซอย อีกสองร้อยเมตร เออก็มาข้างวัดแล้วนี่ คุณกูเห็นหน้ามึงกูเห็นมึงยืนทาแล้ว คุณปรากฏ คุณคุณดำดำ แคบเดี๋ยวค่อยๆไปได้พี่ฮอดบ้านขอนเชียงคุณล่ะครับบ่ได้คิดว่าเคยสิได้มาดินี่
ที่จริงเขาต้องมาหอดก่อนเขาเลย
เอาฮะซอยไม่ใหญ่อยู่เด้
ใช่เราทำบุญก่อนไงอ่า
คุณกับไปผ่านบ่ได้เด้ข่อยผู้ใดสิปล่อยก็สร้างข่อยบ่ปล่อยเด็ดขาด
พี่ปอเรามักแนวนี้
เป็นแล้วสิ แม่นมักซอยโค้งแบบนี้ล่ะ มันมันเหมือนได้มันได้เต็มที่อ่ะ
จอดไหนนะ
มีที่จอดไหมจอดแค่นี่ไงข้างทางนี่ไง
ไหนครับจอดใช้ครับ
จอดนี่ดี อึดตีนวงจอด ถอยถอยถอย นี่นะครับผม นี่ดีก่อนนี่ดี มันหวิดอยู่สันมันเป็นต่อ โอ้จอดข้างนี้ก็ได้ว่าได้จอดโดนปะนั่น บอพอ บักฟุกมันมักสั่งวิรกรรมให้ผู้เดรถ ถ้าเขาบอกฟิล์มไปขูดกับพ่อแห้งแล้ว
อีหยังโอ้ยพี่บอยก็หยุดให้ยังมันนี่
โอ้ยมึงกับเบิ้งไหวพีบเอาตัวมึงก็จะไปเบิ้งมือมันตัว งืดหลายซุ้มนี่กูอีขับเองเหรอปะลุน มาแล้วพี่น้อง เบิ่งกระดู
บายบาย ไปเลย
เราถือกล้องให้ร้อยตำรวจเอกศาสตรายีจารย์หญิงแพทย์